สวัสดีครับวันนี้นะครับ <coughs> วันนี้นะครับจะพามา ดูนะครับ วิธีหาพวกแจ็คเก็ตที่ผมใส่อยู่ในตอนนี้นะครับ ว่าหามาจากไหนและได้มายังไงนะครับ ให้มาตรง shop ของตรงที่แต่งตัวละครนะครับ มาตรง clothing ก็คือตรงเสื้อนะครับ มันจะมี <coughs> หมวดหมู่ใหม่นะครับ แจ็คเก็ตนะครับ นี่ ก็จะมีพวกแจ็คเก็ตพวกนี้นะครับ มันจะมีแค่นี้แหละของผมนะครับ ซึ่งที่ผมใส่ก็จะเป็นอันฟ้านะครับ หรือจะให้ผมเปลี่ยนก็ได้นะ แต่อันฟ้านั้นมันหล่อเท่ดีนะครับ อันสีฟ้ามันหล่อเท่นะครับ อันสีส้มก็หล่อเท่เหมือนกัน ผมว่าเอาผมใส่อันส้มดีกว่า <laughs> เปลี่ยนนั่น